สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้นะคะอากาศเป็นยังไงบ้างทุกคน สบายดีไหม ช่วงนี้อากาศทางบ้านวันโดยเฉพาะวันนี้นะคะ อุณหภูมิแตะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า องศาฟาเรนไฮต์นะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายๆนี่ขึ้นมา หนึ่งร้อย องศาฟาเรนไฮต์นะทุกคน ร้อนมาก แต่ไม่เป็นไร พอเห็นเขาบอกว่าปีนี้นะทุกคนหน้าหนาวจะมาเร็ว วันก็เลยกังวลเรื่องสวนผักวันนะคะทุกคน <laughs> ถั่วออกฝักแล้วแล้วก็เก็บมาทำกับข้าวแล้วด้วยนะคะทุกคนแต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลยนะคะ คนที่ชอบดูสวนผักนะ แล้วเวลาตอนนี้ทางบ้านวัน สองทุ่มครึ่งนะคะทุกคนวันยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเลยนะคะ ทุกคนทานข้าวเย็นหรือยังวันยังไม่ได้ทำกับข้าวเลยว่าจะผัดกะเพรากุ้งนะคะ ทุกคนวันนี้ใส่กะเพราเยอะๆ <laughs> เนาะราดข้าวน่าจะอร่อย โอเค วันนี้นะคะยังไงเราจะมาตามข่าวในเรื่องการเกษียณอายุกันนะคะข่าวนี้วันเอามาจาก ซี เอ็น บี ซี นะคะ แล้วก็ Yahoo นะคะ เขาก็ได้พูดถึงเรื่องการเกษียณอายุนะคะ เขาก็มีการสำรวจนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ คิดว่าคนอเมริกันมีกี่คนที่รับเงิน Social Security ทุกคน เขาบอกว่ามากกว่า หกสิบ ล้านคนนะคะ ที่รับเงิน under Social Security ถือว่าเยอะมากๆนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะอเมริกามันเป็นประเทศใหญ่นะทุกคน ก็เลยคนเกษียณอายุก็ค่อนข้างเยอะเนาะ ก็ หกสิบ ล้านคนก็ถือว่าเยอะมาก ปีนี้หรือช่วงนี้ <laughs> มีใครคิดอยากแบบว่าอยากเกษียณตอนนี้หรืออยากหยุดทำงานบ้างแล้วทุกคน มีความคิดอย่างนี้บ้างไหม คอมเมนต์ได้นะทุกคน คนที่แบบว่าคิดคิดว่าเออทำงานมานานแล้วอยากเกษียณอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็ช่วงนี้อาจจะเบื่อเนาะ อาจจะเป็นไปได้เบื่อที่ทำงานหรือคนที่ทำงานหรืออาจอยู่ๆก็แบบทำงานมาเยอะแล้วอาจจะเบื่ออะไรประมาณนี้เนาะ ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยากเกษียณอายุนะคะ แต่บางคนนะคะก็เกษียณมาแล้ว ก็รู้สึกเบื่อเนาะอยู่บ้าน ก็มีบ้างที่อาจจะกลับไปทำงานนะทุกคน กลับไปทำงานอีกอาจจะเป็นพาร์ทไทม์นะคะ แล้วก็อาจจะทำสองวันต่ออาทิตย์หรือสามวันต่ออาทิตย์เนี่ยอาจจะมีนะคะ คนที่จะเกษียณแล้วนะคะ วันเอง <laughs> คูเปอร์ come now baby ก็บางที คนที่เกษียณอายุนะคะพอเกษียณมาแล้วก็รู้สึกเบื่อนะอาจจะกลับไปทำงานเป็นพาร์ทไทม์อย่างที่วันบอกนะคะก็ยังไงคอมเมนต์ได้นะคะทุกคน <laughs> คิดอยากเกษียณเนาะบางคนก็อายุเยอะแล้วอะไรประมาณนี้นะก็อยากเกษียณ ก่อนกำหนดนะคะก็มี ก็ ซี เอ็น บี ซี นะคะแล้วก็ Yahoo เขาก็มีพูดถึงประเด็นการเกษียณอายุนะคะเขาบอกว่ามีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่วางแผนที่จะรอจนถึงอายุ เจ็ดสิบ เพื่อจะขอรับเงินประกันสังคมนะคะ ถือว่าน้อยมากนะทุกคน และเขาก็มีการพูดถึงว่าทำไมผู้เชี่ยวชาญนะคะกล่าวว่าการชะลอการเกษียณอายุจนถึง เจ็ดสิบ ปีนี้จะดีที่สุดเนาะ การรอเคลมประกันสังคมนะคะจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปีนี้จะทำให้คุณได้รับผลประโยชน์เกษียณมากที่สุดนะคะเท่าที่จะเป็นไปได้ก็คือเยอะนะคะถ้าคุณรอถึง เจ็ดสิบนะแต่วันว่าส่วนใหญ่อะ <laughs> ไม่ค่อยมีใครจะรอหรอกคือมันนานเกินไปอะนะคะ จากการสำรวจครั้งใหญ่นะคะพบว่ามีคนเพียงเจ็ด เอ่อ เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่วางแผนจะรอนานขนาดนั้นน่ะนะคะเพื่อเริ่มรับเช็ครายเดือนนะคะ เอ่อ เพื่อรอจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปี ผู้เกษียณอายุสามารถจะล็อกอิน การตรวจสอบผลประโยชน์ที่เยอะที่สุดตามบันทึกของการทำงานของพวกเขาอะนะคะ ก็คือถ้ารอถึงถึง เจ็ดสิบ เนี่ย อืม มันก็ได้รับผลประโยชน์เต็มจำนวนอย่างที่บอกนะคะ การวิจัยชี้ให้เห็นว่าเป็นการดีที่สุดนะคะที่จะระงับการเรียกร้องสวัสดิการเกษียณอายุประกันสังคมจนถึง เจ็ดสิบ นะคะ ถ้าเป็นไปได้เพื่อรับเงินรายเดือนที่ใหญ่ที่สุดเท่า สำหรับคนที่จะเกษียณอายุนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ของ ชาวอเมริกันที่ไม่เกษียณอายุ ที่จะวางจะวางแผนเกษียณอายุจนถึงอายุดังกล่าวนะคะ คือมันมันนานไปนะ <laughs> เห็นเขาบอกนะคะ ก็ เขาบอกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ ตอบแบบสอบถามนะคะ มีอายุระหว่าง หกสิบ ถึง หกสิบห้า ปี ซึ่งอาจจะอยู่ในวัยเกษียณด้วยนะคะ ที่เขามีการสำรวจนะนะ ในขณะเดียวกันนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ ตอบแบบสอบถามกล่าวว่าพวกเขาวางแผนที่จะ รับสวัสดิการเกษียณอายุเนี่ยประกันสังคม อายุ หกสิบสอง ถึง หกสิบห้า ปีนะคะ จาก การสำรวจนักลงทุน สองพัน คนที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบเจ็ด ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปี ก็เข้าสำรวจ ในเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนะคะ ถึงกระนั้นนะคะ นักลงทุนส่วนใหญ่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนที่ไม่เกษียณอายุทั้งหมดนะคะ แล้วก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนที่ไม่เกษียณอายุที่มีอายุระหว่าง หกสิบ ถึง หกสิบห้า ปี กล่าวว่าพวกเขารู้ว่าการรอนานขึ้นอาจส่งผลให้มีการตรวจสอบรายเดือนที่มากขึ้น เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะคะ โอเค คูเปอร์ เหตุผลหลักนะคะในการเรียกร้องก่อนกำหนดนะคะ คือขอเกษียณก่อนกำหนดนะนะ อ้างโดย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ คือความกังวลว่าเงินประกันสังคมอาจหมดนะคะ และหยุดการชำระนะคะ ก็ชี้ไปที่วิกฤตความเชื่อมั่นนะคะ ในระบบ ตามคำกล่าวของเดฟ บอยเดนนะคะ หัวหน้าของอ่า สำนักสำรวจแล้วนะคะ ก็เหตุผลอื่นๆนะคะที่ มีก็ได้แก่ ต้องการเงินนะคะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต้องการเข้าถึงเงินโดยเร็วที่สุด สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดำเนินการตามคำแนะนำเพื่อเรียกร้องเร็วกว่า เจ็ดสิบ โดยมีแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าทำไมต้องรอเบิก สวัสดิการประกันสังคมนะคะ การอ้างสิทธิ์ก่อนกำหนดจะส่งผลต่อ ขนาดเช็คประกันสังคมรายเดือนของคุณนะคะ ผู้ที่อายุครบ หกสิบสอง ปีนะคะ ในปีนี้จะได้รับผลประโยชน์ลดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับการอ้างสิทธิ์ในตอนนี้นะคะ เทียบกับการรอจนถึงอายุเกษียณครบ หกสิบเจ็ด ปี ตามรายงานของ Social Security Administration นะคะ ก็เมื่อถึงวัยเกษียณนะทุกคนเต็มจำนวนนะคน คนงานจะได้รับผลประโยชน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่พวกเขาได้รับเนาะ สำหรับในแต่ละปีนะคะ ที่เลื่อน อ่า เลยอายุเกษียณครบ เจ็ดสิบ ปี แปดเปอร์เซ็นต์ จะถูกเพิ่มเข้าไปในสวัสดิการประกันสังคมนะคะ เมื่อรอจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปี ผู้เกษียณอายุสามารถจะล็อกการตรวจสอบผลประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดตามบันทึกการทำงานของพวกเขานะคะ ผลประโยชน์นะคะ ผลประโยชน์เกษียณอายุที่ได้รับเมื่ออายุ เจ็ดสิบ ปี นั้นจะสูงกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อปรับตามอัตราเงินเฟ้อแล้วนะคะ มากกว่าสวัสดิการเกษียณอายุที่ได้รับเมื่ออายุ หกสิบสอง ปี ก็แน่นอนอยู่แล้วนะทุกคน <laughs> จากการวิจัยนะคะของศาสตราจารย์เศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยบอสตันนะคะ ก็เห็นเขาวิจัยออกมาอย่างนี้นะคะ โอเค ก็มีนักวิจัยหลายๆคนนะคะ เขาบอกว่ามี คนงานเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ที่รอจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปี จึงจะได้สวัสดิการประกันสังคม แม้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะได้รับประโยชน์จากการรอจนถึงอายุดังกล่าวนะคะ เขายังมีการพูดอีกว่า การตอบแทนนะคะจากการรอหรือการอดทน จนถึง เจ็ดสิบ นะคะ ก็จะได้รับผลประโยชน์มากกว่า เขาพยายามเน้นอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ในขณะที่ผู้ที่มีรายได้นะคะ ผู้ที่มีรายได้สูงเนี่ยอาจจะไม่ไม่ค่อยแคร์กับเงินประกันสังคมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคนที่มีรายได้ไม่ไม่ค่อยได้สูงเนี่ย เขาก็ จะจะพยายามรอนะคะ เพื่อจะเกษียณอายุในวัยที่สามารถจะได้รับเงินประกันสังคมเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ในบางกรณีนะคะ การเคลมตั้งแต่เนิ่นๆอาจสมเหตุสมผลนะคะ อย่างอย่างเช่นภาวะสุขภาพนะคะ อาจทำให้อายุขัยสั้นลงนะคะ ถึงกระนั้นสำหรับบางคนในสถานการณ์เหล่านั้นการได้รับผลประโยชน์ที่ล่าช้าอาจยังสมเหตุสมผลที่จะก่อให้เกิดผลประโยชน์ที่สูงขึ้นสำหรับคู่สมรสนะคะ อันนี้ข้อมูลเขาก็สำรวจมานะคะ แต่ว่าวันว่านะหลายๆเรื่องที่บางคนเกษียณอายุก่อนกำหนดอะไรเงี้ย คือเกษียณไม่ใช่ก่อน เกษียณอายุเร็วอย่าง หกสิบสอง ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แทนที่จะเป็น หกสิบเจ็ด หรือ หกสิบห้า หรืออ่ารอเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะเป็นด้วยสุขภาพร่างกายอะไรประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็น่าจะ ยังอยากทำงานต่อนะคะ โอเค เกือบ ห้าพัน เหรียญดอลลาร์ต่อเดือนนะคะสำหรับการเกษียณอายุที่สะดวกสบาย อันนี้นะเขาเขาพูดถึงประเด็นนี้นะคะ เมื่อพูดถึงวัยเกษียณนะคะคำคำถามใหญ่ข้อหนึ่งที่ผู้ออมต้องเผชิญนั่นคือเงินเท่าไหร่ถึงจะพอนะคะ ชาวอเมริกันนะคะคาดว่าจะต้องการเงินเนี่ย หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านดอลลาร์เพื่อเกษียณอย่างแบบสบายๆนะทุกคน เยอะเนาะต่อปีนะ <laughs> จากการวิจัยล่าสุดของ Northwestern Mutual นะคะ เมื่อพูดถึงรายได้ต่อเดือนที่จำเป็นสำหรับการเกษียณอย่างสุขสบาย ผู้ไม่เกษียณอายุเนี่ยกล่าวว่าพวกเขาต้องการเงิน เฉลี่ยนะทุกคน สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ตามข้อมูลของ Schroders นะคะ ผู้ที่เกษียณอายุนะคะ แล้วกำลัง ไม่ถึงเป้าหมายดังกล่าวนะคะ การสำรวจพบว่ามีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะ ดอลลาร์สหรัฐเนาะ ซึ่งรวมถึงประเด็นสังคมด้วยนะทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ ตอบแบบสอบถามกล่าวว่ารายได้ต่อเดือนเนี่ยน้อยกว่า สองพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ จริงๆถ้าอย่างอย่างวันรายได้น้อยใช่ไหม ถ้าเกิดเกษียณอายุไปเนี่ยคงไม่ได้รับอะไรเยอะแยะนะคะ น่าจะพันเหรียญได้หรือเปล่าไม่รู้ทุกคน แฟนวันก็ไม่ได้เงินเดือนเยอะอะไรเงี้ย สองคน <laughs> สองคนสองพันหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ทราบนะคะทุกคน คนที่มีรายได้เยอะๆเขาน่าจะ ได้รับเยอะอยู่นะ โดยเฉพาะคนที่เอาเงินทำ โฟร์ โอ วัน เค อะไรพวกนี้นะคะ แต่ บางครอบครัวก็ไม่ได้ทำวันก็ไม่ได้ส่ง โฟร์ โอ วัน เค นะ เพราะว่าวันดูเศรษฐกิจอะไรแล้วว่า แต่ว่าพูดถึงว่ามันมันดีนะทุกคนถ้าใครทำ โฟร์ โอ วัน เค ไว้นะคะ คือรายได้เราไม่ได้ถึงขนาดจะต้องไปตัด โฟร์ โอ วัน เค นะคะ จริงๆวันจะทำตั้งนานแล้วนะ แต่พอคิดไปคิดมา ไม่ดีกว่า หาหาวิธีอื่นอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็มีการสะสมเงิน โฟร์ โอ วัน เค นะ อย่างคนอ่าอเมริกันหลายๆท่านที่แบบเกษียณอายุทำงานมานานแล้วนะคะ สะสมไว้ที่ โฟร์ โอ วัน เค เนี่ย ถึงเวลาเกษียณใช่ไหม เขาก็มีทั้งเงิน โฟร์ โอ วัน เค อ่า ไม่รวมเงินประกันสังคมนะคะ เงินประกันสังคมอย่างน้อยเนี่ย ถ้าคนมีรายได้เยอะๆเนี่ย เขาน่าจะได้ประมาณ สองพัน กว่าๆนะคะ ถ้ามาบวกกับ โฟร์ โอ วัน เค ด้วยเนี่ย ถ้าคนมีเยอะอยู่ในเงินตัวนั้นนะคะ ก็จะ อัพไปถึง สี่พัน กว่าเหรียญนะคะ เวลาวัยเกษียณคุณก็จะเหมือนกับว่าอยู่แบบสบายนะคะ แต่ถ้ามารับเงินโด เฉพาะประกันสังคมเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ลำบากนะคะทุกคน ซึ่งค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนแต่ละ ช่วงเนี้ยทุกปีน่ะ เศรษฐกิจมันเงินเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่าครองชีพมันก็สูงขึ้นนะ มันก็จะลำบากนิดหนึ่งนะคะ นอกเหนือจากประกันสังคมแล้วนะคะ คนอเมริกันที่ไม่เกษียณเนี่ยยังคาดหวังที่ จะสร้างรายได้จากสินทรัพย์หลายๆอย่างรวมกันนะคะ มากกว่าครึ่งวางแผนที่จะดึงเงินสดมาใช้โดยมี ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามด้วยแผนการเกษียณอายุในที่ทำงาน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ การลงทุนนอกแผนการเกษียณอายุของนายจ้างนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ที่กำหนดไว้หรือแผนเงินบำนาญนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ค่าเช่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เบี้ยหวัดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ประกันชีวิตมูลค่าเงินสด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือ มีการจำนองย้อนหลังกลับไปอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ความท้าทายจะเกิดขึ้นกับรายได้ที่สม่ำเสมอ ซึ่ง เช็คเงินเดือนนะคะ ปกติ ประมาณครึ่งหนึ่งของผู้ ตอบแบบสอบถามนะคะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าพวกเขาไม่มี ไม่มีกลยุทธ์ในการหารายได้หลังจากเกษียณนะทุกคน แล้วก็ใช้เงิน เมื่อเขาต้องการอะไรประมาณนี้ทุกคน เพื่อ เมื่อเกษียณแล้วนะคะ เขา คนส่วนใหญ่เขาไม่ได้แบบหารายได้เพิ่มนะ จริงๆ เขาก็เกษียณอายุอะเนาะ เขาก็ไม่ได้มีแบบว่า ต้อง ต้องไปหารายได้เพิ่มอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เขาบอกว่า ถึงกระนั้นเองนะ กว่าครึ่งนะคะ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กล่าวว่าแนวคิดของการไม่มีเช็คเงินเดือนประจำในวัยเกษียณเป็นเรื่องที่ จะเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตที่เป็นอยู่นะคะ ในขณะที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะ ที่ถ้าไม่มี เงินเกษียณนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เงินประกันสังคมนะคะ Social Security ที่เขาพูดถึงตอนนี้ก็กำลังจะมีการแก้ปัญหานะคะ ซึ่งเขาก็มีการเสนอ ร่างกฎหมายต่างๆเข้าไปนะคะ ก็พยายามจะเพิ่มนะคะ เงินตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ในเรื่องของเงินประกันสังคมอยู่นะคะ ก็หวังว่าเขาจะมีทางออกที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตามกันนะคะ ว่ามีอะไรข่าวคืบหน้าในเรื่องเงินประกันสังคมนะคะ ว่ามีการเพิ่มลดมีการเสนอร่างกฎหมายอะไรไปบ้างแล้วมีอะไรที่เขาแบบกำลังทำกันอยู่ตอนนี้นะคะ คนที่กำลังจะเกษียณก็เขาก็มีการแบบ ตามข่าวอยู่อะไรประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วก็โคล่านะคะ เขามีการคาดว่าปีหน้าเนี่ย เห็นเขาบอกว่าโคล่าน่าจะ มีข่าวใหม่ออกมาแล้วทุกคน ถ้าจะปรับขึ้นไปอีกประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเป็น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็ตามข่าวนะทุกคนเขาก็มีการคาดไว้อย่างนี้เนาะ ก็ วันนี้เรา <laughs> ก็มาพูดถึงข่าวจาก ซี เอ็น บี ซี แล้วก็ Yahoo นะคะทุกคน เอาเป็นว่าแล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละบุคคลนะคะ ที่จะ เกษียณอายุเนาะ ก็เอาที่เรามีความสุขแล้วก็สบายใจนะทุกคน ยังไงก็สู้ๆนะคะ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาที่กำลังจะคิดจะเกษียณเนาะ ยังไงก็สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยววันก็มาอัปเดตข่าวต่างๆที่เกี่ยวกับ เงินประกันสังคมนะคะ หรือข่าวที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะคะ ช่วงนี้นะคะ ไฟป่านะคะ ทุกคนฮาวายเนาะ เยอะมาก เรา เห็นแล้วก็แบบเยอะ แล้วก็ เมื่อวานเห็นข่าวที่วอชิงตันก็มีการไฟป่านะคะ ทุกคน แคลิฟอร์เนียนะคะ ก็มี อืม นะคะ ก็ <laughs> พายุเนาะ ยังไงพายุไฟหรือเปล่าทุกคนเนาะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ ทุกคน คนไทยที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วอยู่ต่างประเทศยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวต่างๆกันใหม่นะคะ วันนี้วันก็มาเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ที่กดไลค์แล้วก็ชมวิดีโอนะคะ ยังไง ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ